ก็เมย์ได้ประกาศผ่านทาง Instagram ส่วนตัวแล้วก็ Facebook ไปแล้วว่าได้คืนมา 2 ชิ้นเนาะก็คือตัวสร้อยโลตัส Art de Vivre ของมรกตแล้วก็ตัวนาฬิกา Richard Mille แต่ก็จะเหลือ Bulgari ที่เป็นสร้อย choker Bulgari กับกระเป๋าอีก2ใบ 2 ชิ้นเนี้ยต้องบอกว่าเรื่องนี่อยู่ที่กองปราบแล้วก็อยู่ที่ process ในการเจรจากับทางน้องดิวนะคะเจรจากับทางคุณดิวว่าแบบเขาจะ จ่ายส่วนหนึ่งแล้วก็มีการผ่อนชำระกันอย่างไรอันนี้เท่าที่ทราบจากฝ่ายทนายแต่ณปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจบกันได้ต้องใช้คำนี้ดีกว่าก็ยังไม่จบกันได้ก็เลยยังคาราคาซังอยู่ในกระบวนการที่ทางกฎหมายแล้วก็น่าจะ process ถึงคดีความต่อไปเพราะว่าเหมือนรับว่าจะจ่ายส่วนหนึ่งก็สุดท้ายก็ไม่ได้จ่ายหรือแม้กระทั่งตัวสร้อยมรกตของเมย์เองอ่ะก็เห็นว่าตกลงว่าจะมีการจ่ายกันตกลงทำสัญญาแต่สุดท้ายก็เหมือนยังไม่ได้รับอะไรเงี้ยก็เลยน่าจะมี process คดีความต่อไปแหละหลังจากจบรายการโหนกระแสน้องทักมา
ค่ะ
ก็ทักมาขอโทษแล้วก็ทักมา เยอะพอสมควรค่ะแต่ว่านั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่โกรธนะแล้วก็ไม่เคืองค่าของคืนทุกอย่างอ่ะพี่ให้อภัยแต่ว่า ก็อย่าเพิ่งยุ่งกันเลย อย่าเพิ่งเถอะอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เขาเองเขาก็ได้มีพื้นที่แต่อยากให้น้องเข้ามาแก้ไขนะแล้วก็รีบกลับมาแก้ไขจริงๆถ้ารีบกลับมาแล้วก็แก้ไขให้มันอย่างถูกต้องเมย์พยายามบอกน้องว่า น้องกลับมาแก้ไขเถอะเมย์เชื่อว่าคนไทยถ้าเราแก้ไขที่ถูกต้องอ่ะ มันอาจจะหมดไปแล้วอ่ะคนที่ลำบากร่วมกันไม่ว่าจะเป็นร้านที่รับจำนำก็ตามแต่ ทุกคนก็ต่างเป็นก็เสียหายเหมือนกันตัวน้องเองเขาก็เสียหายถ้ากลับมาขอโอกาสในการหาตังค์อ่ะพูดง่ายๆเนาะทำงานอ่ะเมย์เชื่อว่าทุกคนให้โอกาสและเอาสิ่งเหล่านี้ไปให้ร้านเขาก็ได้ทุกอย่างมันก็จะได้จบแต่พอทิ้งไว้แบบนี้เมย์ว่ามันคาราคาซังอ่ะ แล้วมันก็ไม่จบแล้วมันไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยแม้กระทั่งตัวน้องก็ถ้าน้องสามารถ จัดการได้ก็อยากให้น้องกลับมาแก้ปัญหาให้จบให้ดีอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงเขาแล้วก็อยากให้จบกับทางแต่ละคนเราเองเราก็อยากได้ของคืนเราก็มีการร้องขอว่าเอ้ยเอาของมาไว้ที่เราได้ปะ แล้วจะเป็นคดีก็เป็นคดีไปก่อน คือพอแบบของบางชิ้นที่เรากลับมาเราก็รู้ว่าบางอย่าง เราก็ไม่ได้มีความไม่สบายใจว่าแบบมันจะเหมือนเดิมไหมมันจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุยกับทนายก็บอกว่าจะกลับตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจอาจจะยังพยายามอยู่เมย์ก็เชื่อนะว่าเขาพยายามอยู่
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ข่าว
เขาได้ขอผ่อนผันอะไรไหมคะ
อะไรนะคะ
ได้ขอผ่อนผันเพิ่มเติมไหมคะกับส่วนที่ยังไม่ได้คืนบอกไหมว่าเมื่อไหร่
ทั้งหมดเขาคุยกันเยอะมากแต่สุดท้ายมันเหมือนไปเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนแบบตกลงกันว่าจะเอาให้เท่านี้เท่านี้ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ตามตกลงแล้วก็ยืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหรือเขากำลังพยายามอยู่เราก็ไม่แน่ใจคือจริงๆแล้วมันไม่เชิงเป็น deadline ค่ะ process ของกระบวนการของทางกฎหมายมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละทางกองปราบเองเขาก็สืบสวนสอบสวนครบหมดแล้วแล้วก็คุยกับทางไม่ว่าจะเป็นร้านที่รับสร้อยคอแล้วก็กระเป๋าอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ไอสินค้าที่เราได้มาแล้วอ่ะเขาก็ยัง
ค่ะ
ยังอยู่ในคดีความเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันถึงเวลาสุดท้ายก็คงจะต้องดำเนินการกันแหละ process ถึงถามว่ามันมี deadline ไหมมันก็คงเป็น process ของทางกฎหมายทางตำรวจแหละค่ะว่าเขาจะให้ระยะเวลากันยังไง ว่าน้อง
แก้ปัญหาตรงเนี้ย
เมย์ว่าถ้าน้องกลับมาแล้วก็ ทำงานอะ ตอนนี้มันเหมือนมูลค่าทั้งหมดที่เป็นจำนำก็ประมาณ20 ล้านใช่ไหมเมย์ว่ามันไม่เกินความสามารถของเราได้อะคือจริงๆบางทีเขาอาจจะแบบมารับเอาง่ายนะถ้าเป็นเมย์นะคือรับงาน เอาเงินโอนไปให้เขาไปเลยอะ เมย์ก็เชื่อว่าทุกคนให้โอกาสคนเขาไม่ได้ไปทำอะไรแบบไม่ดีขนาดนั้นคนเรามันมีโอกาสผิดพลาดได้คนเรามีโอกาสจุดที่เราลำบากแล้วมันลำบากแล้วมันล้มอ่ะคนเรามันล้มกันได้หมดถูกไหมคะแต่เขาไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีขนาดนั้นเมย์เชื่ออย่างนั้นนะดังนั้นเมย์ว่าถ้าเรามาแก้ไขให้ถูกต้องให้ถูกจุดอ่ะ มันน่าจะมันคนไทยพร้อมให้โอกาสนะเชื่อว่าอย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นนะคะเพราะมันก็มีแบบเสียงหลายคนสะท้อนออกมาว่าอยากจะให้โอกาสในการแบบช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้นะค่ะ เย็บ
ไม่เป็นความจริงแน่
ยังไม่เห็นเอาตรงๆส่วนตัวเมย์ก็เห็นเหมือนทุกคนแล้วก็ไม่ได้คุยส่วนตัวถ้าแต่เขาก็บอกว่าถ้าเขาแลนมาปุ๊บเขาจะเข้ามาเลยทันทีแต่ก็ เขาค่อนข้างมั่นใจว่ายังไม่มาค่ะ
คาดหวังว่ายังจะได้ของคืนไหม
คือของที่เหลือ
คาดหวังว่าจะต้องได้คืนคืออย่างที่บอกว่าแหละว่าถ้าไม่ได้ถ้าจะต้องสู้เมย์ก็จะสู้ให้ถึงที่สุดเพราะเมย์เชื่อว่ามันคือความถูกต้อง คือวันในแง่ของคนที่รับวันนั้นนะคุณรู้อยู่แล้วว่าคนที่ไปจำนำของคุณคือคุณดิวถูกไม่ถูกแต่คุณไม่รู้นี่ว่าของมันคือของใครอะคุณคิดว่าเป็นของคุณดิวแต่วันนี้คุณรู้แล้วว่า คุณรู้คุณให้เงินเขากับผู้คนที่ไปจำนำถูกไหมคนรับจำนำอะร้านเนี่ยให้กับดิวทำสัญญาคู่กับดิวแปลว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าลูกหนี้ของคุณคือคุณดิวถูกไหมคะแต่ว่า ทรัพย์เนี้ยมันเป็นของเราอะควรคืนเราก่อนไหมนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วจะไปกรณีว่ากันอันนี้ความเรียกร้องของเราแต่ก็เข้าใจเขาเราไม่ได้กดดันนะ
อ่า ค่ะ
คือถ้ากดดันน่ะมันคงไม่ยืดยาวมาถึงขนาดนี้นี่ล่วงเลยมาน่าจะ9 เดือนแล้วนะคะคือมันไม่ได้ยืดยาวขนาดนี้เอาหลังจากที่รู้เรื่องกันก็ประมาณ2 เดือนกว่าเนาะ ถ้าเรากดดันมันก็คงไม่ได้ขนาดนี้เพียงแต่ว่าเราก็อยากได้ของเราคืนแล้วก็ส่วน solution จะมาแก้กันยังไงมาหาทางออกร่วมกันได้เลยทุกคนก็คงกลัวแบบนั้นแต่การมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์นะกับการที่เอาไปอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
คือเรามาก่อนดีไหมแล้วมาช่วยกันหา solution ก็ได้อะไรเงี้ยตัวเมย์เองก็คุยผ่านทนายก็ไม่ได้ว่าอยากจะไปกดดันนะ <laughs> จริงๆแต่ว่า
แล้วถ้าไม่มีวี่แววเลยพี่เมย์จะเข้าไปคุยเองไหม
คุยค่ะคิดว่าเนี่ยคุยกับทนายแล้วว่าเอ้ยถ้าเดือนนี้ไม่จบขอเจรจาคุยเองหน่อยก็คือจริงตัวเมย์เองยังไม่เคยเจอเขาเลยแล้วไม่เคยคุยเลยเพราะว่ารู้สึกว่าคุยผ่านทนายทั้ง3 ฝ่ายก็น่าจะโอเคแต่รู้สึกว่ามันไม่จบสักทีอะไรเงี้ยคุยผ่านกองปราบถามไปก็เฮ้ยมันไม่จบสักทีอะไรเงี้ยก็อยากให้เสร็จอะไรเงี้ย
ของสาม
จริงๆเป็นชิ้นที่รักที่สุดเลยนะสร้อยบูการีเนี่ย
อ๋อ
คือเอาง่ายเหมือนเท่าที่ทราบจากทนายคือ เขาเรียกว่าอะไร เงินต้นอะ
ค่ะ
เงินที่จะผ่อนก้อนแรกอะตกลงกันไม่ได้
ค่ะ
เท่าที่ทราบเป็นแบบนี้เหมือนว่าจะน้องจะให้เท่านี้ก่อนทางร้านก็จะเอาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเท่าที่ทราบว่าเป็น
เออ คุณเมย์คะแล้วถ้าได้ของกลับมา
คือต้องบอกว่าวิธีการเนี้ยถ้าเราใช้วิธีการเนี้ยเราจะไม่เป็นข่าวเลย
อืม
ตั้งแต่ต้น
อืมค่ะ
จบตั้งนานแล้ว
ใช่มันจะไม่ไปถึงพี่หนุ่มกรรชัย
เออ
<laughs> ถ้าหนูควักเงินจริงๆมันเป็นวิธีแรกที่หนูจะทำเพราะหนูไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครหนูจะควักตังค์เอาไปจ่ายเองแล้วเอามาแล้วแต่มันไม่มีใครคือไม่ว่าจะทนายคนรอบข้าง
ค่ะ อืม
เอาง่ายๆโดนด่ากันหมดแล้วพอเราเดินมาถึงจุดเนี้ยมันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องที่เมย์จะต้องทำแบบนั้น
อืม อืม
ค่ะ
แล้วเรารู้สึก
คือของมันก็ของเราแล้วก็ล่วงเลยมานานมากแล้วแล้วก็ เราก็คิดว่าเราช่วยด้วยบริสุทธิ์ที่สุดในมนุษย์คนหนึ่งจะทำได้แล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ได้รับตอบแทนมัน หลายเรื่องเนาะพี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การ discredit หรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นอ่ะมันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเมย์มันก็เป็น lesson learn ครั้งใหญ่ในชีวิตแหละแต่ว่า ความถูกต้องอ่ะมันก็ควรจะคืนทรัพย์ให้กับเจ้าของอ่ะ
อืม
เหมือนรถพี่หายอ่ะพี่ต้องคืนรถเรามาก่อนไหม
อืม
รถอะไรเงี้ยมันก็ทรัพย์สินเหมือนกันเนอะไหมโทรศัพท์เราหล่นหายอ่ะมีคนไปเก็บได้ใดๆจะมาอยู่ที่คืนเจ้าของเขามาก่อนไหมมันก็รูปเขาทุกอย่างมันก็เป็นของเขา
ค่ะ
serial number มันของเขาอะไร
อืม
จริงๆเมย์ว่าไม่เกิน10วันเมย์ว่าจะขอเจรจาเอง
อืมอืม
ค่ะ 10วันนี้แหละเมย์จะไปขอเจรจาคุยเองแล้วเพราะว่ามันนานแล้วว่าหนูเสียห่วงของอ่ะ
ค่ะ
อย่างขออนุญาตถามเรื่องนาฬิกามันเกือบวนไปที่พี่มดดำด้วยล่ะ
แล้ว
เอาไม่พี่มดดำแค่บอกว่าโหถ้ามันจำนำแค่3 ล้านเอาไหมฉันเถอะยายเมย์อะไรอย่างเงี้ยคือฉันขอได้ไหมบอกพี่ถ้าพี่จะเอา3 ล้านไปพี่ตบกับหนูเลยละกัน <laughs> คือแบบว่าเธอก็ต้องแต่งคือแบบเขารู้สึกว่าแค่แบบ มันตั้ง13เนาะตอนเราซื้อมา 13.8 จำได้เลยแล้วก็ เขาไปจำนำไว้3 ล้านก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแกอย่าปล่อยให้มันหลุดนะตอนนั้นนาทีที่เราอะ ยอมที่จะออกมาพูดอะเพราะว่ามันจะหลุดแล้ว
อ่
ค่ะ
คือมันหนูรู้แล้วว่ามันจะหลุดแล้วมันมี2ทางเลยคุณวาสนาควักเงินออกไปจ่ายเอง
า
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องให้มันเป็นอะไรไม่ต้องวุ่นวายกับใครกับคุณวาสนาต้องมาทวงเองผ่านสื่อนี่แหละ
อ่า
อันนี้ก็พูดกันตรงๆพี่ไม่งั้นก็คือหนูก็คิดว่าพี่หนุ่มนี่แหละ
อืม
อ่ะ
เสียงประชาชนพี่หนุ่มนี่แหละจะต้องทำเอาของให้ฉันขึ้นมาได้
น่าจะทำได้
เออ
ก็เลยมันมาถึงจุดนั้นค่ะ
มันอะไร
ของที่เหลือของที่
ไม่แล้วค่ะ
ไม่ได้ทุกอย่างกับ
เหลือ
อันนี้ก็พอแล้วเนาะ
มา
พี่หนุ่มก็คงบอกว่าเอาเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยพอมันเงียบไปมันก็เงียบไปตามข่าวนั่นแหละก็คือที่เงียบๆไปก็คือยังไม่ได้นั่นแหละค่ะก็พยายามอยู่ตามตลอดค่ะตอนหลังๆเมย์ก็ตามมาตลอด
ค่ะ พอ
นี่ก็เลยคิดว่า step ต่อไปของเมย์คือหนึ่ง ในทางคดีไม่ว่าจะเป็นอาญาหรือแพ่งก็คงจะต้องให้ทางอัยการเป็นคนตัดสินหรือว่าทางศาลหรือว่าทางผู้เกี่ยวข้องเป็นคนตัดสินแหละว่าเป็นคดีจะเป็นแบบไหนสุดท้ายท้ายที่สุดถ้ามันไม่ได้คืนและตกลงกันไม่ได้คดีก็ต้องดำเนินอย่างถึงที่สุดมันเป็นเรื่องที่เรายอมไม่ได้แล้วอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบนั้นค่ะ
ไม่มีหนทางแล้วใช่ไหมคะ
คุยอยู่แล้วค่ะมันไม่ใช่ไม่คุยนะคะคุยตลอด
แต่ไม่ได้
แต่มันไม่ได้ผลลัพธ์ที่มันที่ควรจะเป็น
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่คุยเขาคุยกันตลอดนะไม่ได้แบบหายตัวไปน้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ก็คือคุยแต่ว่ามันถูกการเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆเลยแต่ก็น้องอาจจะพยายามอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมพี่เมย์
เราก็ทำได้แค่รอและติดตามแล้วก็ตามกับทางฝ่ายกฎหมายค่ะ หนูว่ามันเป็น จะใช้คำว่าสามัญสำนึกหรือเปล่าหรือไม่รู้แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องได้ไหม มนุษย์ปุถุชนคนปกติ ของเราเราควรจะได้คืนไหมเพราะเราเห็นแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้
อ่า
มันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่กับคนนี้นะ ในความปฏิบัติอ่ะมันควรจะให้ของเขาคืนไหม สมมุติสิ่งนี้มันคือลูกพี่อ่ะพี่จะให้ลูกพี่คืนปะ
อ่า
นึกออกปะสิ่งนี้มันคือลูกเราอ่ะแล้วลูกเราหายไปอ่ะสมมุตินะสมมุติแล้วเรารู้ว่าลูกเราอยู่ตรงนี้คุณจะไม่ให้ลูกเขาคืนหรอ เมย์ว่ามันเป็นเรื่องควรที่จะให้ถูกไหมพี่ว่าไงอ่ะหนูว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ต้องบอกว่าหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นชีวิตเปลี่ยนไปมาก <laughs> ไปไหนคนทัก แบบเยอะมากล่าสุดไปเกาะแถวภูเก็ตเกาะยาวใหญ่ร้านอาหารก็ว่าให้กำลังใจนะของมาให้อะไรเงี้ยก็มีทั้งดีก็คือแบบทุกคนให้กำลังใจและชื่นชมก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะขอบคุณมากๆที่เจอกันแล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ งงเหมือนกันแล้วก็มี คนมายืมเงินเยอะมากใน DM เป็นพันใช่คือเปิด DM ตอนนี้ก็คือเป็นพันข้อความก็คือคนทักมาขอยืมตังเอาที่มาขายลำบากเดือดร้อนอะไรเงี้ยเยอะมาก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 แบบเกิดมาไม่เคยเจอ ต้องบอกแบบนี้ก็เลยบอกโอ้ยอย่าทำร้ายกันด้วยการซ้ำเติมเลย ของมิจฉาชีพด้วย
มีมิจฉาชีพอีก
เจอมิจฉาชีพซ้อนมิจฉาชีพเว้ยอันนี้เรื่องนี้ฮาพี่ตลก คือเจอมิจฉาชีพแบบว่าโทรมาบอกว่าจะเอากระเป๋ามาคืน
อ่า
จะเอากระเป๋ามาคืนแล้วก็บอกว่า กล่าวอ้างว่าเป็นคนของท่านท่านหนึ่งจะเอากระเป๋ามาคืนนะไอเราก็คุยอุ้ยดีใจกูจะได้กระเป๋าคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยกูจะได้กระเป๋าคืนแล้วปรากฏว่า นัดตี 2จะกำลังจะเอามาคืนพี่อย่าบอกใครนะอย่าให้เป็นข่าวนะอะไรอย่างเงี้ยบาบาพูดไปเยอะมากสุดท้ายแบบอุ้ยพี่บนโทรศัพท์แบตหนูจะหมดอะไรเงี้ยส่งเบอร์เลขที่บัญชีมาโอนตังค์ให้ก่อนได้ไหม 20,000เราก็เช็คแบบเด็กอยู่ในเหตุการณ์ปรากฏมิจฉาชีพท่านหนึ่ง พี่ดูดิ ซ้ำเติมมาก
พี่เมย์ค่ะพอนอก
มีการใช้